สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิซ่อมรถอ่ะ รถยางรั่ว มื้อนี้ถอดออกไปปะ หลังจากขายก๋วยเตี๋ยวมากะ รถก็ยางรั่วอีก โอ้ ถอดเอาไว้ มื้ออื่นเอาไปปะ ปะบ่เป็น จะไปปะที่ตลาดมื้ออื่นนะ เอาไปปะที่ตลาด ก๋วยเตี๋ยวเรามาเป็นช่างซ่อมรถทีหนึ่ง สวย ถอดล้อเอาไปปะ รถยางรั่วยางแตก โอ้ แน่นแล้ววะ โอ้ แน่นแท้น้องเอ้ย โอ้ เออ แน่นคักแน่นแน่ ถอดล้อออกใส่ปะตลาดเลยมื้ออื่น ขายก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เป็นช่างซ่อมรถ โอ้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ซ่อมเป็นบ่น้อเนาะ ซ่อมจะได้วะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว มื้ออื่นสิเอาเขาไปตลาด เดี๋ยวก็หาบ่เห็นอีก โอ้ ฮ้อนว่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง เอาสิ ขอรอเป็นช่างมื้อหนึ่ง ยางมันรั่ว จะมันเหยียบยางนี่ มันหมดสภาพแล้ว หลายอย่างก็ได้ มื้ออื่นจะเอาไปปะอยู่ตลาดแล้วมื้ออื่น อ่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ มาให้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ